Was it this burning heart that awakened me?
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซื้อสกินใหม่
Miraculous Journey Erin.
ก้าน
สกินใหม่ในระดับ Ultimate ในราคา 699 มันมีสุ่มนะแต่ผมจะไม่สุ่มซื้อเลยจ้า 699
We will eventually reach the place where the ship of freedom docks.
ดนตรีนี่มาเต็มเลย เอ้าได้กรอบโปรไฟล์ด้วย เรามาดูกรอบโปรไฟล์กันก่อน กรอบธรรมดาไม่วิบวับนะครับ สกินใหม่เอเรน หรืออีลินนั่นแหละ ในที่สุดก็มีสกินสวยๆกับเขาสักที ก็เลยต้องซื้อเก็บไว้สักหน่อย มาเป็นกล่องดนตรีเลยนะครับ กล่องเสียงเพลง เอฟเฟกต์มาเต็มเลย ไปดูรีวิวในเกมกัน
Stretch your body first, then let's dance.
เอฟเฟกต์วาร์ปสวยแล้วในระดับ Ultimate นะ
The shepherdess and the chimney were the first to leave the toy house.
ยิงธรรมดา สกิลหนึ่ง
Posture!
เอาทั้งสวยทั้งมีดนตรี เดี๋ยวเราไปลองในน้ำน่าจะเห็นชัดกว่าหน่อยๆ
As long as I don't stop searching, one day I will reunite with him.
สวยนะ แต่ถ้าสกิลชัดเกิน ฝ่ายตรงข้าม ก็จะเห็นชัดก็จะหลบง่าย สกิล2
Stand on point.
สกิล2ไม่ค่อยมีอะไร จะเน้นสกิล1มากกว่า
Posture!
Ultimate สวยสวยสวย ในที่สุดก็มี skin สวยๆ เอลินนี่แบบตัวเล่นได้เกือบทุกเกมเลยนะ carry ก็ได้เล่นกลางก็ได้ ultimate ซะหน่อย
You have defeated
skill ultimate ถ้าเก็บ stack เยอะมันจะปล่อยได้เยอะกว่า นี่บินบินบินโอ้โห ถ้าเก็บ stack เยอะมันจะปล่อยแบบเยอะมาก
People with the same destiny. Stand on point and look out! Into the distance! Did you see that?
ตี dark ดีกว่า ปล่อย ultimate
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
3 stack
It will be remembered with
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย